ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว เป็นตะเกียง ของ Coleman นะครับ นี่ ก็คือ Coleman Lumiere Lantern นะครับ เพิ่งได้มาเลย เดี๋ยวเรามาดูกล่องด้านในด้วยครับว่า ใช้งาน เป็นยังไงบ้าง ก็ได้ ซื้อมาตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้ด้วยแก๊สซาลาเปา เปิดกล่องมานะครับ เออเดี๋ยวให้ดูกล่องก่อน กล่องก็จะเป็นลักษณะนี้เลย นี่นะ ก็จะมี คิว อาร์ Code สำหรับสมาชิกของ Coleman นะครับ เราสแกนรับคะแนนเข้าไป แล้วก็จะมีกล่อง กล่องใส่กันกระแทกนะครับ ป้องกันไม่ให้ เอ่อเพราะว่าโคมด้านโป๊ะด้านในจะเป็นโป๊ะกระจกนะครับ นี่ก็จะเป็นสีใสๆประมาณนี้ครับ ก็ ถ้าถ้าถ้าเพื่อนๆดูนะครับรูปทรงก็จะเป็นแบบ ออกวินเทจวินเทจหน่อยครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ อืม นี่ครับตรงตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Coleman ดูนะเห็นไหม โลโก้ Coleman เดี๋ยวผมจะลองมาใช้งาน ลอง เปิดลองจุดดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างเนาะก็ใช้กับ แก๊สซาลาเปานะครับ หมุนไปเลยดีกว่า เวลาจับก็จับตรงฐานเขานะครับอย่าไปจับกับตรงด้านกระจก โอเค พอเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ลองจุดได้เลยครับ วิธีการใช้งานก็ เนี่ยครับจะเป็นตัวหมุนด้านนี้ครับคือถ้าหมุน ไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะเปิด ขวาก็ปิดนะครับ จะลองจุดดูก่อน นี่ นี่แล้วก็ เป็นประมาณนี้นะ ตัวนี้จะเป็นตัว ปรับ ให้มัน เขาเรียกว่าไงอากาศเนาะ เวลาเราปรับก็ปรับให้ ให้ไฟอยู่ประมาณ ให้เหมือนแสงเทียนนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ก็คือ เหมาะสำหรับ เหมือนเราจุดเทียนอะเนาะ ไฟก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ไว้ตั้งบนโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ ก็ ทำให้บรรยากาศ โรแมนติกแล้วก็ทำให้ เพิ่มอรรถรสในการกินข้าวนะฮะ นี่ สวยครับ จุดแล้วก็นั่งมองไปเรื่อยครับ นี่ประมาณนี้ สวยอะนั่งมองแสงเทียนไป นี่ปิดก็หมุนหมุนนะครับ หมุนปิดไปเลย หมุนขวาสุดก็ปิดแล้ว เวลาใช้งานนานๆนะครับระวังมืออย่าไปจับโดน ส่วนด้านโป๊ะ อย่าไปโดนนะครับเพราะว่าอาจจะร้อนได้ ก็จับอะไรจับตรงนี้ได้มันก็จะอุ่นๆนิดนึง การใช้งานก็ไม่ไม่ยุ่งยากครับใช้งานง่าย ใช้ไฟแช็กธรรมดาไฟแช็กบ้านหรือว่าจะใช้เป็น ไฟแช็กที่เราใช้จุดพวกตะเกียงน้ำมันก็ได้ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ มีโป๊ะ อีกแบบหนึ่งมาลองเปลี่ยนสายให้ดูนะครับเดี๋ยวเพื่อนลองดูนะครับเป็นโป๊ะรุ่นไหน ลองดู ครับ เมื่อสักครู่ ผมได้ ลองจุด ตะเกียงรุ่นนี้ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปผมจะลองเปลี่ยนโป๊ะด้านบนดูครับ นี่ เป็นลายที่ ทุกคนน่าจะตามหากันอยู่นะครับก็คือ อินดิโก้นะครับ เดี๋ยวราคาผมจะบอกตรงท้ายคลิปนะครับว่าราคาเท่าไหร่ยังไงบ้าง ส่วนการถอดนะครับ การถอดเอาโป๊กระจกนี้ออกนะครับก็คือจับฐานนี้ครับแล้วก็ยกขึ้นตรงๆนะครับอย่าไปหมุนบิดไปบิดมาอย่างนี้ครับ จับอย่างนี้ แล้วดึงขึ้นเลย นี่ครับออกละ การใส่ก็จะเป็นงี้ เขาจะมีเนี่ยครับกระจกมันจะเป็นร่องเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหม เป็นร่องเนี่ย เนี่ย แล้วก็ใส่ให้มันลงตรงช่องปรับตรงนี้นะครับที่ปรับได้แล้วเนี่ย มือบีบลวดเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆกดลงไป นี่ครับ เข้าแล้ว เหมือนเป๊ะเลยครับ ลองจุดดู เป็นไงครับผม สวยงามครับ นี่ ยอด แล้วก็ปรับให้ นี่มีพัดลมเลยไฟมันเลยแบบ นี่ประมาณนี้ฮะ ทีนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องราคาเนาะครับ เอ่อตัว Lumiere Lantern นะครับที่ผมซื้อมาตอนนี้ราคาที่อยู่ใน ในกลุ่มหรือว่าตามร้านก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับไม่เกินนี้ ส่วน ส่วนรุ่น Indigo นะครับถ้าขายพร้อมทั้งชุดเลยนะครับตอนนี้ราคาค่อนข้างสูงหน่อยขึ้นไปประมาณ สองพันแปดร้อย ประมาณนี้ครับราคา ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าแล้วแต่บางท่านนะครับอาจจะได้ราคาดีกว่านี้ก็เอาตาม ซื้อตามความพอใจครับเพราะของพวกนี้อย่างที่บอกครับไม่มีเหตุผลก็ซื้อได้ครับ ครับ ก็สุดท้ายนี้แล้วก็ไม่มีอะไรครับ ก็ถ้า เพื่อนๆท่านใดชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝาก กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ